ยี่สิบสี่ชั่วโมงในวันนี้เนี่ยผมทำการไปตบอาคาอินุใช่แล้วมันคือเพื่อนของประยุทธ์อ่าใจเย็นๆและเราเนี่ยทำการลงไปที่เกาะมนุษย์เงือกด้วยเช่นกันผมเนี่ยทำดาบ YoruV สอง เรียบร้อยแล้วใครเนี่ยอยากดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ด้วยคลิปนี้ขอ หนึ่งพันห้าร้อยไลค์ขึ้นไปด้วย อี พี ต่อไปจะรีบมาแบบด่วนๆเลยคุณผู้ชมขอบคุณมากสำหรับ อี พี แล้วโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม
let's go
Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
เริ่มคลิปมาประตูเนี่ยก็ทำการฟาร์มเหมือนเดิมเลยครับฟาร์มแล้วฟาร์มอีกจนตอนนี้เนี่ยเขาทำการฟาร์มจนถึงเลเวลสามร้อยสามสิบแล้วใช่เล่นนอกรอบมาแป๊บเดียวเองนิดหน่อยนิดหน่อยผมเนี่ยขอฟาร์มก่อนละกันนะครับผมจุดๆนี้เนี่ยผมจะไปสู้กับอาคาอินุใช่แล้วอาคาอินุอยู่ข้างล่างนี่เองขอดูหน่อยสิอยู่หรือเปล่าโอเคมันยังอยู่เดี๋ยวโดนคิซารุฆ่าแน่นอนไม่ต้องห่วงโอ้ฟาร์มข้างบนนี้ก็สบายเหมือนกันนะเนี่ยแต่บอกเลย monster ข้างบนนี้เนี่ยเขาเคลือบฮาคิเกาะด้วยข้างล่างก็คือฮาคิเกาะแต่ผมเนี่ยลืมอัดเพราะผมเนี่ยเล่นนอกรอบมาโอ้ my god ดูดิคุณผู้ชมโอ้วันนี้เนี่ยหัวหน้าผมลางานเขาบอกว่าขอพักก่อนกูตายเลยบักตูเนี่ยบอกเลยว่าฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยรู้สึกว่า อี พี คูณสองหมดอีกแล้วทำไมหมดเร็วขนาดนี้ผมรู้แล้วทำไมเกมแม่งรวยแม่งแดกเงินกูเนี่ยแหละ แต่ว่าเมื่อก่อนเราก็ทำอย่างนั้นนี่หว่าแดกเงินภาษีประชาชน <laughs> โอเคขอซื้อหน่อยละกันราคาอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเก้า Robux โอเคช่วงนี้จนจริงๆนะขอขอแค่นี้ก่อนละกันเออฟาร์มไปฟาร์มต่อฟาร์มต่อโหบอกเลยว่าฟาร์มสนุกมากๆเลยนะใครเนี่ยอยากจะฟาร์มใหม่ก็ลองฟาร์มดูพร้อมกับบักตูไปเลย <laughs> บักตูเนี่ยทำการมารับ quest ครับผมแต่ผมเนี่ยกลับไปเจอคนบางคนนี่เลยใครวะเนี่ยขอทักทายหน่อยละกันดีครับหรือเขาจะเป็นใครเป็นคนอังกฤษหรือเปล่าไม่ทราบนะบักตูพูดอังกฤษไม่ได้ด้วยดิเออใช่ตัวคุณจริงๆก็พูดไม่เป็นเหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยมันจะสติก <laughs> จะสกิดผมกันเหรอโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนนี่ไงฟันกลับไปเลยตอนนี้นะประตูเนี่ยใกล้จะทำการฟาร์มจนถึง สามร้อยห้าสิบแล้วนะเวลอ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสู้กับอาคาประยุทธ์กันอยู่ตรงนี้เลยใช่เอาละผมขอฟาร์มต่อนิดหน่อยละกันนะวนอยู่ตรงนี้แหละฟาร์มไปฟาร์มมาเดี๋ยวเราสู้กับบักตู่เสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็ย้ายเกาะแล้วเอาละเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจจะได้ไปซื้ออะไรบางอย่างด้วยนะคุณผู้ชมเดาๆกันมาเองโอ้โหดีดีดีเดี๋ยวเอ้ามาหานี่ฆ่ากูเรียบร้อยแล้วเลเวลสามร้อยห้าสิบอื้อหือกว่าจะถึงนี่โคตรนานเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปรับ quest แล้วก็ไปตีบักตู่กันดีกว่าบักตู่น่าจะนั่งรออยู่นะนั่งนับเงินแสนเงินล้านของเขาอยู่เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปขโมยเอง <laughs> นี่แหละบักตู่คนนี้ก็จะรอเหมือนกันมันจะมีบักตู่สองคนนะบักตู่ในนั้นและบักตู่ในนี้โอเคแยกแยะให้ออกด้วยไปลุยมาแล้วฮัลโหลเพื่อนหน้าเหมือนกันปะเนี่ยโอ้ไม่เหมือนเลยแต่คล้ายๆนิดหน่อยเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะลองฆ่าเขาดูมาสินี่นี่ไงโดนประตูแบบเป็นอาคาอินุไงทำไมอ่ะทำไมอ่ะมาดีมาดีมาดีสู้ไหมอ่ะผลแสงกับผลลาวาไม่ไหวก็ต้องไหว <laughs> มาดีมาดีมาดีไม่ใกล้ผมเลยนี่ไงฆ่าไงค่อยๆสะกิดไปครับคุณผู้ชมออกสรุปกูตายกลับมา take สองอยู่ตรงนี้นี่เองเราต้องค่อยๆสะกิดเขาแน่ๆเลยคุณผู้ชมเราอยากเข้าไปใกล้เขาเราค่อยๆสะกิดไปครับนะถ้าเกิดมี skill เออหลบไปประมาณนี้อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยผมไม่ได้ take สามแน่นอนคุณผู้ชมครับโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวโหดเกินนี่ไงจุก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 ไงจุกไงจุกไงมานี่มามานี่มามานี่มาอืมนี่ไงหลบครับผมชิวๆครับตีไปแบบนี้ก่อนอืม <laughs> easy easy เออกดสตีนมันดีกว่านะคุณผู้ชมผมกลัวแบบถ้าเกิดว่าผมเคยเข้าใกล้มันเดี๋ยวผมจะโดนฆ่าตายดิเฮ้ย skill ไม่โดนอีกแล้วมาดิมาดิมาดินี่ไงหนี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 รีบจุกแล้วก็รีบหนีจุกแล้วก็หนีจุกแล้วก็หนีโอ้โห มาดิครับมาดิครับตอนนี้เนี่ยอาคาอินุเนี่ยใกล้ตายแล้วครับขอของ drop ดีๆหน่อยเอ้าเดี๋ยวผมเดินไปเดินมาจนเลือดมันเพิ่มเลยกันเหรอ oh my god ไม่ได้โง่เลยเราแต่ผมเนี่ยขอพรอยู่อย่างเดียวเลยขอให้มัน drop ของดีๆเถอะผมเนี่ยอยากใส่ของของมันมันน่าจะ drop ปืนหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนี่ไงก็มาดิครับเอาล่ะอาคาอินุเนี่ยใกล้ตายรอบที่สองฟันเลยละกันนี่ไงของ drop หรือเปล่า oh my god เดี๋ยวนะไม่ drop กันหรออย่างเศร้าเลยตัวผมเองเนี่ยลองสำรวจแถวๆนี้ดูเนี่ยผมได้ข่าวมาว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยบอกผมว่าแถวๆนี้เนี่ยจะมีของนี่เหรอลองดูดิเอ้าไม่ใช่เขาว่าแถวๆนี้จะมีของอะนะผมลองมุดดูมุดไปมุดมาไม่เห็นจะมีเลยเดี๋ยวนะอยู่แถวนี้หรือเปล่าแถวนี้ตรงนี้เหรอไม่น่าใช่ตรงนี้นะตรงนี้ไหมตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่านี่ไงเข้าทุกร่องเลยโอ้โหโอ้โหตรงนี้ไหมหรือตรงนี้เอ้านี่ไงนี่ครับผมมันคือ skeleton แล้วก็ทำการคุยกับมันเพื่อที่จะซื้อดาบโอ้ราคาอยู่ที่เจ็ดแสนกว่าผมซื้อได้พอดีเลยครับมันคือดาบอะไรเนี่ยโอ้ไหนขอดูซิดาบในตำนานกันเหรอ oh my god เอาล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มตัวนี้ก่อนเพื่อที่จะไปเกาะไม้เป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยผมกะใช้ดาบนี่เนี่ยฟาร์มนะผมฟาร์มไปฟาร์มมาผมรู้สึกว่ามันโคตรกระจอกเลยเว้ยเออผมจะไปเปลี่ยนหน่อยละกันนะบักตู่นี่ฟาร์มนานมากตรงนี้เนี่ยดูดิ อี พี คูณสองจะหมดแล้ว โอ้โห ดาบนี่แม่งฟาร์มอย่างช้าเลย ว่าผมเนี่ยใช้ดาบนะครับในการฟาร์มนั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนดาบแล้วก็จะทำการไปสุ่มด้วยนะ สุ่มหัวกะโหลกกับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยจะได้ผลอะไร เอาล่ะถึงแล้วครับผม เอาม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 าไหนขอดูหน่อยสินี่ครับผมเปลี่ยนเป็น Dark Blade เหมือนเดิม ผมคิดว่า Dark Blade เนี่ยมันฟาร์มดีที่สุดนั่นแหละคุณผู้ชม มาผมขออนุญาตนะครับผม <laughs> สุ่มก่อนละกันโอ้ อี พี คูณสองหนึ่งอัน สุ่มสักรัวๆเลยนะคุณผู้ชม ผมขออนุญาตสุ่มรัวๆนะ ถ้าคนตัดก็ก็ให้หน่อยละกันนะครับอืม เอาละเรียบร้อยแล้วผมทำการสุ่มหมดแล้วนะครับผมเฮ้ยถือว่าดีนะผมได้ อี พี คูณสองเพิ่มมาอย่างเยอะเลยเว้ยเออแม่งดีอย่างงี้จริงๆโอเคขออนุญาตฟาร์มต่อละกันนะโอเคเรียบร้อยแล้วครับผมเลเวลของผมเนี่ยอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกแล้วนี่ว่าเออนั่นแหละคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยผมทำการเดินทางไปครับผมด้วยผลแสงอันรวดเร็วนะไปที่เกาะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมในสุดเราจะไปเกาะเงือกกันแล้วครับผมใช่แล้วเราจะไปลุยที่เกาะเงือก อี พี นี้เนี่ยเราจะทำการลุยและเราทำการไปซื้อหมัดใหม่คือหมัดมนุษย์เงือกเองเออบักตู่จะได้ใช้หมัดมนุษย์เงือกต่อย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 พวกศัตรูทั้งหลายคุณผู้ชมอย่างเอาเออเอาล่ะเดี๋ยวเราทำการตัดไปตอนที่ผมเนี่ยอยู่ที่โลกใต้ดินกันดีกว่านะครับผมหรือว่าเกาะมนุษย์เงือกนั่นแหละคุณผู้ชมลุยเลยครับผมเดินทางมาถึงแล้ว set spawn ก่อนเลยครับผมรอไลล่าลงไปข้างล่างครับผมนี่เลยลงไปข้างล่างเลยครับเอมาเลยบักตู่ในที่สุดก็ถึงแล้วเกาะมนุษย์เงือกที่รอคอยโอ้โหจะเจอพวกลูฟี่หรือเปล่าเห็นในละครเนี่ยบอกเลยว่าตามล่าหาลูฟี่ไม่ใช่เหรออ๋ออันนั้นไม่ใช่ดิอันนั้นมันเกาะนั่นนี่หว่าเกาะชาบันดี้เออปะโถคนละเกาะกันหลังจากนั้นเนี่ยผมขออนุญาตรวบ monster ครับผมนี่ครับ monster เต็มไปหมดเลยเรารวบครับเรารออะไรล่ะเราก็ต้องรวบสิครับผม <laughs> เพื่อที่จะสู้และฆ่าได้ง่ายรับ quest แล้วก็ฆ่าแบบชิวๆนะครับผม easy เนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยชีวิตบักตู่ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมคือนั่งชิลมากเขาก็ฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละของเขาอ่ะอืมนี่ครับโอ้โอ้โอ้สุดยอดมากเลยโอ้เดี๋ยวเราจะทำการไปซื้อนะคุณผู้ชมก็คือด้านของการเขาเรียกว่าคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับต้องไปเรียนกับช่างนะครับผมช่างช่างก็บ้าละครูฝึกคาราเต้มนุษย์เงือกก็คือกินเบเออจำชื่อไม่ค่อยจะได้เอาล่ะเดี๋ยวเราทำการไปตัดตอนผมเนี่ยฟาร์มตัวนี้เสร็จแล้วดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเนาะฝั่งนู้นเสร็จปุ๊บเราจะไปดูราคานะครับว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่เออเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะถึงหนึ่งล้านหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าตังค์ผมจะพอหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยเผื่อไปซื้อนั้นด้วยดิดาบกระจอกกระจอกอะ เอาล่ะผมเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วครับทำไมโยรูผมมันกระจอกขนาดนี้ผมทำการไปทำโยรู วี ทู ใช่แล้วมันต้องไปเกาะกลางเกาะกลางอยู่ตรงไหนกันเหรอก็ตรงนั้นแหละคุณผู้ชมครับเนี่ยใกล้ๆเกาะลิงผมเดินทางมาถึงแล้วไปที่นี่เลยครับผมนี่มุ่งตรงเข้ามาครับจะมี เอ็น พี ซี สองตัวผมเนี่ยต้องคุยคนนี้ครับใช่แล้วมาทำตัวนี้แหละนี่ครับเราก็ทำการกดไปเลยนี่มันจะให้คนรักกับเรานะครับผมมันจะให้เราไปตามหาจดหมายรักของมันน่ะเออประมาณนั้นเลยโอเคจุดแรกเนี่ยน่าเป็นเกาะหิมะนะที่เขาบอกบอกกันมาเดี๋ยวเราลองไปเกาะหิมะอยู่ตรงนี้โอเคมันบอกให้ผมเนี่ยมาคุยกับบ้านหมาบ้านหมาตรงไหนตรงนี้หรอโอเคเจอแล้วโอ้โหอินด้าหรอบ้านของอินด้าใช่ไหมเอาล่ะมันให้เราเนี่ยกดตรงไหนเนี่ยแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมอันนี้หรือเปล่าหรืออันนี้อืมแป๊บหนึ่งนะลองลองขอคิดแป๊บเดียวลืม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 เอาล่ะรู้แล้วตรงนี้แหละใช่แล้วผมก็งงๆไงคุณผู้ชมโอ้โหแก่แล้วประตูประตูมันแก่แล้วมันไม่ไปสักทีเอาล่ะเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วเราเหมือนกับเรารับ quest เรียบร้อยอ่าจุดแรกเนี่ยที่เราเนี่ยต้องไปตามหาจดหมายรักเนี่ยคือตรงนี้ครับตรงไหนหน้าข้างล่างนี่แหละแถวเนี้ยแถวเนี้ยมันจะมีเออนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้เองนี่ไงเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราเจอจดหมายรักแล้วครับตรงนี้เลยอ่ารับไปเลยครับโอเคเสร็จเรียบร้อยเราเนี่ยไปเกาะนี่เลยครับสกายเปียต่อตรงเนี้ยประมาณตรงนี้แหละคุณผู้ชมมันจะมีบ้านหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเกาะนู้นเลยครับเกาะเลยนะมันชื่อเกาะเลยนะเอามารีบิฟอร์ดอ่ะใช่ใช่ใช่ตรงนั้นอ่ะเออเอาละถึงแล้วตรงนี้เลยครับนี่ไงอันที่สองนี่ครับเนี่ยมันพูดแบบจดหมายลงจดหมายรับอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมเออแบบบอกรักกัน love love ลง love เออประมาณนั้นเลย easy ครับต่อไปก็ไปเกาะนั่นเลยครับผมเกาะมาริฟอร์ดมาถึงแล้วมาอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับใช่อยู่ข้างหลังตรงนี้แหละอ้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไงโว้วเป็นรูปหัวใจเลยเหมือนต้อนรับอย่างดีอ่ะ โอเคใช้ก็ได้เหรอนี่ไงโอ้โหเป็นทางอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวไอโอ๊ตสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิต้องดูไปดูมาโอเคทางนี้กันเหรอโอ้เดี๋ยวไม่เจอพี่ทางหรือเปล่าพี่ทางหรือเปล่าเอ้าเดี๋ยวนะตรงนี้ก็ไม่ใช่โอเคเจอแล้วจดหมายรักของพี่โอ้โอเคโอเคเรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการไปส่งจดหมายให้บะหำน้อยตัวนั้นนะคุณผู้ชมแต่ผมจะออกยังไงเนี่ยโอ้จะออกยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวโอเคต้อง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 พังออกใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพังออกก่อนละกันนะจ๊ะเรียบร้อยบักตูถึงแล้วตรงนี้เอง มาครับมาครับ มาพี่ไหนขอโยรูวีสองหน่อยเรียบร้อยนี่ไงใช่ไหมขอลองดูหน่อยโอ้โหใช่แล้วอย่างนี้เลยโยรูวีทูเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเซอร์ เซเบอร์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตฟาร์มก่อนวันนี้เนี่ยเรามาทำโยรูแล้วก็หมัดมนุษย์เงือกแค่นั้นเลยแต่ก่อนอื่นเลยมาตรงนี้แล้วไปสุ่มผลนิดหน่อยละกันลืมเลยลืมสุ่มผลเอาละถึงแล้วทุกคลิปเนี่ยต้องมีสุ่มผลครับถ้าไม่มีเนี่ยเหมือนกับเรามาไม่ถึงใช่แล้วว้าวไหนขอดูหน่อยสิโอ้ผลวิญญาณอืมคิดว่าจะกินดีไหม ขอไม่กินก่อนละกันนะเอาทิ้งให้ลิงเลยมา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 เจ้าเจ้าเจ้าเอาไปซะมานี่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 เก็บดีเก็บดีเอาไม่เก็บหรอฮะตอนนั้นรังแกข้าใช่ไหมตอนนี้ข้ารังแกเอง easy ไหนผมเนี่ยขอลองพลังโยรู วี ทู หน่อยสิโอ้โหรู้สึกว่าพลังไม่โหดขึ้นกว่าเดิมเว้ยอย่างโหดนี่ ขอลองอีกทีดิโอ้โห แบบบ้าคลั่งไปเลยอ่ะปึ๊บนี่ไงได้ bone มาด้วยมีหนึ่งร้อย bone แล้วขออีกทีดิ กระจอกมันไม่มีฮาคิเกาะด้วยสิประเด็นไหนพวกเนี้ย easy ง่ายง่ายโอ้โหมานี่ขอลองปั๊บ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 อีกหนึ่งทีตายไปแล้วโอ้อีกตัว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 เอ้าอยู่ไหนกันหมดแล้วอ่ะเอ้าตายหมดแล้วเหรอบักตู่อย่างชิวโอ้ โอ้ ไม่มีละเอาล่ะบักตูเนี่ยฟาร์มจนถึงเลเวลสี่ร้อยโอ้โหกว่าถึงสี่ร้อยได้อย่างยากเลย oh my god โอเคเปลี่ยนที่ฟาร์มแล้วครับโอ้เดี๋ยวเราขอดูหน่อยดิบอสเลเวลเท่าไหร่โอ้สี่ร้อยยี่สิบห้าเองแป๊บเดียวเองก็ได้จะได้แล้วผมได้ข่าวมาว่าฟิชแมนเนี่ยเข้าขายอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวผมจะลองไปเรียนวิชาจากเขาดูตรงนี้หรือเปล่า เออไม่ใช่ตรงนี้ดิตรงนี้หรือเปล่าอ้าวไม่ใช่ตรงนี้เหรออ๋อนี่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 อ้าวทำไมไปไม่ได้อะเดี๋ยวนะต้องทำอย่างนี้เหรออ้าวทำไมผมไปไม่ได้อ้าวอ๋ออยู่ทางนี้ปะโถมันหลอกผมเอาล่ะมาแล้วโอ้โหฟันเหลืองหนึ่งอันโอเคจะแสนนึงเหรอโอ้รู้อย่างนี้ผมเนี่ยมาซื้อกับบะฮัมนี่ดีกว่านะคุณผู้ชมไม่น่าซื้อดาบโง่เลยโอ้ท้อจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนละกันนะครับเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้เนี่ยเลเวลของบักตูเนี่ยก็สี่ร้อยยี่สิบหกแล้วโอ้โหรับ quest ได้แล้วครับตรงนี้เลยในที่สุดผมก็จะสู้กับไอ้นี่ได้แล้วครับคุณผู้ชมมันเรียกว่าหัวหน้าบอสกระจอกกระจอกนะครับผมตรงนี้เลยนี่เป็นหัวหน้าแน่ขอหน่อยละกันบักตูขอบวกไงบักตูขอบวกไงคุณผู้ชมนี่ครับ skill ผลแสงเนี่ยผมว่าไม่เฟียวนะคุณผู้ชมชอบมากแต่เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเปลี่ยนละกลายเป็นผลเลยรู้ไหมคุณผู้ชมครับจริงๆเนี่ยอยากจะทำการใช้ผลลาวานะแต่ที่จริงๆแล้วเนี่ยเราควรใช้ผลพระเพราะว่ามันฟาร์มดีไงเออมีคนดูหลายคนต่อหลายคนนะครับบอกว่าพี่อ้นครับทำไมพี่เนี่ยไม่เปลี่ยนกลายเป็นอ่าผลพระล่ะครับพี่นะครับใช่เดี๋ยวผมเปลี่ยนแน่นอนเดี๋ยวรอคลิปหน้าละกันนะครับเปลี่ยนจากกลายเป็นเคสรุ่นเนี่ยกลายเป็นบะหำตัวอะไรตัวยักษ์อ่ะมันชื่อเลยนะช่างมันเถอะผมจำชื่อไม่ได้ใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์ด้วยละกันนะครับตอนนี้เนี่ยมันแปลงร่างกันเป็นร่างสองแล้วบะหำตัวนี้โอ้ my god ผมสีขาวโคตรน่ากลัวแต่ผมเนี่ยไม่หวั่นหรอกครับไม่หวั่นแน่นอนนี่เรามีโยรุอยู่ของบักเยียวบักเยียวนี่โหดมากๆเลยนะในเรื่องอ่ะเราไปดูกันได้ ไป กูตายกันเหรอโห ผมรีบนะครับผมเดินดุมๆๆมาสู้ต่อเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีไงเลือดมันเต็มอีกแล้วโอ้โหไม่อย่างท้อเลยเว้ยโอ้โห นี่ไงขอ up skill ดาบหน่อยละกันนะครับผม up skill ดาบก็บ้าละ up stat ดาบเออเพื่อทำให้แดบเพื่อทำให้แดบอะไรวะ เพื่อทำให้ดาบแรงขึ้นเองนะครับคุณผู้ชมครับผมเบอร์เบอร์หน่อยนิดหนึ่งนี่ไง นี่ครับผมพากสดนะครับสำหรับใครที่มึงไม่รู้เนาะเพิ่งเข้ามาดูใหม่ผมพากสดๆเลยนะครับร้อนๆเลยนะครับผมผมไม่ได้พากเหมือนกับแบบอัดเสร็จแล้วก็ไปพากนะครับขออภัยจริงๆเพราะว่าผมให้คนผมเนี่ยตัดทีหลังโอเคนี่นี่ไงใกล้ตายแล้วครับนิดเดียวนิดเดียวมาโอ้เดี๋ยวนะโอ้ my god มันเป็นร่างเลยเนี่ยร่างสามเหรอร่างสองเหรองงไปหมดละแป๊บหนึ่งนะร่างสามหรือร่างสองวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะตายเอาปะโถนี่ไงโอ้เลือดมันนี่ไงสีเหลืองแล้วสีเหลืองแล้วเลือดมันสีเหลืองแล้วขอหน่อยนี่ไง charge skill ครับอู้ charge skill ฟู้มาผมจะตายปะเนี่ยคุณผู้ชมผมกลัวมากๆเลยต้องสะกิดหน่อยสะกิดหน่อยโอ้ยเฮ้ยกลัวผมกลัวจริงๆนะเนี่ยถ้าผมตายมันจะใช้เวลานานนะสินี่ไงขอ drop ขอขอ drop ของหน่อยนะอยากได้มากเลยเคียวนั้นน่ะนี่ไงเรียบร้อย oh my god แต่เราก็ไม่ได้เหมือนเดิมโอ้ทำไมของไม่เกลือมากเลยวะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะทำเป็นไฮไลท์เนี่ยน่าเป็นโยรูนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาลุยกันดีกว่า Fishman Karate นั่นเองนะครับผมอาจจะไปเกาะไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอ่าใครรู้แล้วก็จุๆไว้ก่อนนะครับเอาล่ะ อี พี นี้นะครับผมก็น่าจะเพียงเท่านี้ละกันนะใครชอบนะครับผม อี พี นี้ลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ผมด้วยละกันขอบคุณมากๆนะครับที่ดูกันจนจบเอาล่ะวันนี้นะครับบักตู่ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับโอเควันพรุ่งนี้เนี่ยเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับในวันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมกลายเป็นแค่โยรูพอนะครับ <laughs> เอาล่ะผมไปนะครับผมบ๊ายบายครับผม see you ครับคุณผู้ชมฟาร์มนิดหน่อยนิดหน่อยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขออีกนิดเดียวอย่าลืมกดไลค์ครบ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ด้วยนะโอเค นิดหน่อยนิดหน่อย มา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 นี่มานี่เรียบร้อยตายยังไม่ตายยากจังวะแงเรียบร้อยครับ